สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเบิงผักชีลาวกับผักชีไทยเด้อค่ะปลูกไว้กินค่ะข้างบ้านเด้อค่ะ พามา ชมสวนผักหน่อยค่ะข้างบ้านค่ะปลูกไว้ <laughs> ใส่ตุ่มปลาใส่ลาบก้อยเนาะค่ะ หลุ่นจักน้อย งามเลยค่ะ ผักชี สวยกำลังขึ้นนะหนาว เขาจะเติบโตได้เร็วค่ะหน้าหนาว ค่ะ ผักชีปลูกไว้ข้างบ้านเด้อค่ะไป ทำกับข้าวเด้อค่ะปลูกบ่หลายค่ะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นผักชีใส่ลาบหมู <laughs> ไปต้มไปแกงเนาะค่ะ กำลังขึ้น นี่ก็จะเป็นกระเทียมด้วยค่ะ ค่ะ ใบกระเทียมด้วยค่ะ ผักชีลาว เป็นดอกแล้ว กระเทียมปลูกไว้จิ้ม จักหน่อยเนาะค่ะ ผักชีกำลังขึ้นงามเลยค่ะ ต้นนี้นี่งามแห้งค่ะผักชีนี่ จิ้มส้มตำเนาะ วันนี้ ตื่นเช้ามาดูผักค่ะ ผักชีงามงามค่ะ เทียมกำลัง ได้สองใบสามใบค่ะ อันนี้ก็ เม็ดใบตูด้วยค่ะ พอไหวไป เดี๋ยวหนาเฮ็ดก็จะได้ <laughs> แกงใส่เฮ็ดเนาะช่วงนี้ฝนว่าท่านมีตก ค่ะกระเทียม ผักชีขึ้น งามงามค่ะใหญ่เร็ว ใส่ปุ๋ยขี้หมู สวย วันนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิงผักสวนครัวหน่อยของสาวอยู่เด้อปลูกนี่น้อยค่ะนี่ค่ะ ไว้ใส่ลาบใส่ ต้มไก่เนาะค่ะ สวัสดีค่ะ